พี่โซเอาหญ้าให้ช้างหน่อยวะลูก สวัสดียามเย็นนะคะสวัสดีวันพุธนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะช่องพังแม่วงเดือนนะคะอละน้อยบุญมีนะคะสวัสดียามเย็นจ้า ลมฝนมาแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ ไลฟ์สดไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้เลยนะคะร้องอย่างเดียวเลย น้อย น้อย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  ตาเอ๋ ตาเอ๋เล่นอะไรครับ เล่นอะไร เคลือบผิว เคลือบผิวสปาโคน เด็กน้อยอารมณ์ดีค่ะแม่แม่ เด็กน้อยอารมณ์ดีครับผม สปาโคน กระดึบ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  ทำทรง ดื้อมากค่ะ คุณวงเดือน น้อย อุ้ยอุ้ย ตูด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 
ใครก็ได้ยืมโทรศัพท์หน่อยจะไปถ่ายรูป รีบยืมโทรศัพท์หน่อยจะไปถ่ายรูป จะถ่ายรูปแบบนี้ ดีตรงนั้นสวยมาก
เราพาพี่หนูไปด้วยหวะ ไปถ่ายกันวะ
ไม่ไปอ่ะ แต่มึงดิเร็วมาเลย
เก็บด้วยพี่โซเอ้ยตรงนั้นน่ะมดจะขึ้น
ไปนั่งตรงสะพานกับหนู
ป๊อปปี้อาน้อยเขาอยากเล่นด้วยนู่น วิ่งเล่นกับอาน้อยก่อนเร็ว เอาวิ่งวิ่งไปทางวิ่งไปแล้วก็วิ่งมาลูก
นี่
<laughs> วิ่งมาทางนี้ลูก แล้วก็วิ่งไปอีก <laughs> น้องอยากมีเพื่อนเล่น เอา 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 <laughs> เนยพี่ปะปี
เหนื่อยแล้ว
อันรูปน้องรูปน้อง โอ้ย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 คุบกบคุบกบ เออ ดูท่าวิ่งเขาละ น้องก็อย่าวิ่งเร็วอ่ะถ้าน้องวิ่งเร็วน้องจะมือว้ายคุบกบคุบกบ <laughs> หนูก็ทำโมโห แล้วทำโมโหเอาวิ่งอีกวิ่งอีก ไปเร็วดึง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  เออ เออ วิ่งตามพี่ป๊อปปี้แล้วไปเร็ว วิ่งออกกำลังกาย เออเอาต้นกล้วยแม่ไปเหยียบแล้วเออ เออ
อ้าวแม่
ห้าวแท้ เออเออเออช้างน้อยตกมันค่ะ ยามเย็น เดี๋ยวนี้เล่นแรงขึ้นเลยเด้อ <laughs> อยากแต่ปะทะเด้เขาน่ะนะ เออเออ เออ ว้ายกุบกบ <laughs> ทำไมชอบล้มแท้ตรงนี้นี่ล้มอีกเอ้า เขาแสดงได้นี่นี่นักฟุตบอลนี่ได้เตะลูกโทษแล้วนี่ เออ ดูหู ดูหูนะคะแม่แม่ ตัวกลมๆพุงกลมๆ โมโหละโมโหละ ไปหาแม่แล้ว ดูก็ทำ <laughs>
พี่โทรเร็ว
เอาพี่ป๊อปปี้วิ่งอีกรอบนึง วิ่งไปนู่นอีกเรียกน้องเร็ว เออ
คุณมีขี้โกง
เอาเร็วเร็วเร็วเออโอ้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 ไล่โปละ ฮะ ตูเอ็มนั่นจะนะฮะนี่หน่อย ตึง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 เล่นกับพี่ป๊อปปี้
อร่อยน้อย
เอาวิ่งว่ากี่ โอ้ช้างขี้โกงไงนี่ช้างน้อยขี้โกงเลย พี่โซไปวะ แป๊บเดียว ไปแป๊บเดียวบอก
ใช่แป๊บเดียวมันแค่ไปถ่ายรูป
จะได้มาเล่นกับน้องไหนเอาบอลให้น้องก่อนวะ บอลอยู่ไหนเนาะ นี่เห็นไหม พาน้องไปถ่ายก่อนแป๊บนึงไปหนูก็ถ่ายด้วยแล้วก็ ค่อยมาเขาว่าสวยไปดูซิมันสวยแบบไหน วิวเขา อะเตะค่ะ1 2 3ปะ พี่โซกำลังเตรียมตัว อ่ะน้อยเตะวะ
ยอมแพ้บอ
เออ น้อยยอมแพ้บ่ เงื้อเงื้อ เงื้อเกลี้ยวกาดมากเลยครับผมเงื้อ อะตื้อๆนี่ น้อยนี่บอล เอาไปเร็ว เอาไปนู่นเอาไปนู่น
เดินไป
ไปนู่นลูก เอออ้ายโชว์โชว์โชว์ว้ายบอลหนูบอลหนูทำไมแมมแมมแท้ลูก เอาเตะไปเร็ว เตะเด้อ เตะเออเตะเตะเตะ เตะเร็ว1 2 จ้ำ1 2 จ้ำเล่นคนเดียวได้ปะนี่ พี่ๆเขา ไปดูควาญไม้ตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้ามาให้คุณวงเดือนกิน <laughs> กินอย่างเดียวให้คุณวงเดือนนี่ หญ้าอ่อน มามามาหน่อย บุญมี บุญมีตึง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  ไปเล่นทางนู้นปะ ไปเล่นทางนู้นเร็ว เยอะเยอะเยอะมาทางนี้เลย บุญมี นั่น ดูบอลหนูดูเอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อ นี่ <laughs> หูเหรอ โอ้ยเนาะ เล็กพริกขี้หนู เอาไปกินหญ้ากับแม่แล้ว หันไปหาอะไรละวงเดือนเต็มหน้าตักอยู่นะนะหญ้านั่นนะ น้อยเยอะเยอะเยอะ น้อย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 เยอะเยอะเยอะมาเร็วมาเร็วเตะบอลแล้วลูกเร็ว เตะบอลให้แม่แม่ดูหน่อยเร็วเตะบอลยังไง นี่เตะแบบนี้ครับ <laughs> โอ้ยเตะมันช้างขี้เกียจเลยล่ะเฮ้ยหน่อย โอ้ยเนาะ เน้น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  หนูกินอะไรลูก กินหญ้า เอาไปไป ไปเร็ว ไป
น้อย น้อย บุญมี เอาไว้ เติมพลังก่อน
หนูจิ้นจ้วยบ่หนูจิ้นจ้วยบ่ เอาเตะแล้วเตะเตะเตะ นี่ <laughs> นักฟุตบอล มือโก ไปทางนู้นละ ดู หนูเตะมาทำไมทางนี้ ไปทางนู้นลูก โชว์อะไรใกล้ๆ ไปเตะบอลเร็ว ไป เตะบอล จะอี เตะบอลเตะบอล เตะบอลเร็ว สวัสดีครับผม คันเท่ไหม ตึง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  อ่ะตึงเตืองตึงเตืองเด้อ เตืองเด้อ เตือง ฟ้าร้องแล้ว ฟ้าร้องแล้ว บรรยากาศ ตึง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  ไปวะไปเล่นเร็ว ไปเล่นบอลเร็ว เล่นบอลเร็ว เอ้ยคือเก่งแท้ เก่งแท้ล่ะ ไปเตะบอล <laughs> ไปหน่อย หน่อย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้ยเขามาอยู่อะไรใกล้กล้องแทนนี่บอกให้ไปเตะบอล <laughs> แม่ โชว์ความอ้วนใกล้ๆโชว์ขุมขนบ่ โชว์ลูกขุมขนบ่ ไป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 เตะบอลเนาะเตะบอลเด้อ เร็ว ไปเร็ว ตึงตึง ไปไปไป มาเร็วไป น้อยเร็ว น้อย น้อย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  เยอะเยอะเยอะ คุณมี มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อันนี้อ่ะอ่ะอ่ะเตะบอลเร็ว เอาเร็วเลย น้อย โอ้ยขี้เกียจเล่นแล้วเขานี่ <laughs> ไม่เล่นแล้วเหนื่อยแล้วบอก มาเร็วมาเร็วมาเร็ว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  เร็ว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 ตึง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  แกรกเลยวะเออฟ้าร้องนั่น แกรก ฮะแกรกเลย อะแกรกเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย นั่นนั่นนั่น นั่น นอนน้อย นอนน้อยออก มาเร็วมาเร็ว น้อย มาน้อย อะกล้วย น้อยหน่อย น้อย ว้ายตด <laughs> น้อยนี่น้อย บุญมี เดี๋ยวแกนะพี่กล้วยไว้ อ้าวนอนจ้อย กล้วย <laughs> ชื่อกล้วยเลย หมาตัวนี้ชื่อกล้วย นี่มาเล่นกับพี่กล้วยเร็ว บุญมี น้อยน้อยโอ้ยเล่นไม่สนใจใครเลย เล่นเชือกเดียว หนูจะหลับตรงนี้บ่ลูกเอาหน่อยเอ้ยน้อย บุญมี เร็ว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  อ่ะเร็ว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  เร็ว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  <laughs> เจอเพื่อนแล้ว <laughs> กล้วย นั่นอย่าทำพี่เขาเด้อเนาะ <laughs> ไม่ได้กลัวหมาได้นี่ปะทะอย่างเดียว <laughs> เออเออ น่ะเข้าไปแล้ว <laughs> เออ อ่ะถึงเตียงเด้อเตียงครับ เตียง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  น้อย บุญมี ทำอะไร ลุกไม่ขึ้นบ่ ฮะลุกไม่ขึ้นบ่ ลุกไม่ขึ้นแล้ว เสร็จ นี่เอาขี้ไปเล่นทำไม
บ้าไปแกบ้าไม่ข้าม บ้าไม่ข้าม
วิ่งตามพี่ป๊อปปี้แล้ว
อาน้อยละอะไรน้อย พี่เคยถ่ายรูปหนูได้แบบโอ้โห
ยามเย็นก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ